First blood.
ปืนโคตรเบา
เฮ้ยมาละ
เกาะแตก น็อก
เอา ทักมาอะไร นักหนา
The revived flight will arrive.
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง เอ้ย
Airdrop.
ยิงนิ่งๆให้ยิงหน่อย <laughs> สวยสวย มีข้างในตัวหนึ่ง
Holographic decoys released.
อืม
<laughs> ฟันก็ให้ออกมาบอก แตก
อ่ะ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 มาดิ เฮ้ย
แตกมา
อยากเป็นช้าหนึ่งนาย คือเต็มปากแป๊บ
กดมา
รถมาละ รถจับรถจับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้แล้วนะได้แล้วนะ
น็อกหนึ่ง น็อกสอง
สวยพี่สวย
รถมา ต้องโดน
ข้างหลังคนนะ
น็อก
ตรงนั้น
ยิงตัวซ้ำเลยสวย สไนด์ยิงเรา
เฮ้ยมันมีตัวสองเรา
อุ้ยยิงว่าโดนหัว
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
สวย
Holographic decoys released.
ตอนไหนจะ
โอ้โหโดนป้อมว่ะเชื่อตาย
Don't give up. You can still return to the battle.
สวยน้องมาร์ค อีกสองตัวตรงเขา
โอ้โห บอดไอ้เหี้ยบอดยิง
บอดยิงคมๆไง
The safe zone is collapsing.
บอดนะบอด
บอดมันทำเราดูแย่
เอ้ย ทีหลั
FPS เดินมายิงดื้อๆเลย
งต้องยิงบอดก่อนละ เหมือนป้อมอะต้องเจอป้อมต้องยิงป้อมก่อนละ แต่จะยิงคนแบบตั้งป้อมแม่งยิงไม่โดนวิ่งหนี
ล็อกกล้อง คือว่าสองปีแต่ร้อยปีนึง
ตรงไหนเทคสองก็บอกว่ะ
ไปมาวะไม่ดี
พี่ดิน บอกพี่ดินมาเล่นบทสไนด์
First blood.
ยืนเล่นอยู่แล้ว
เฮ้ยยิงกูไม่โดน มันมึนไว้คนนี้ บอดหรือเปล่าวะ
โดนโดนโดนนิดนึงโดนนั่นนึง สวย เติม
เดี๋ยวพี่กำลังไป
Chip terminal is ready.
เอาตรงนู้นก็น็อกวะ
โดนเนิร์ด โดนเนิร์ดตรงนั้นค่อนข้างเขาไปโชว์
ไหน
คือ
มาอยู่ตรงไหน
หายแล้วคนยิงอ่ะผมโดนเน็ต
อ๋อ
ปาเน็ตก่อน ได้
Your teammate has been killed. Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
โอ้โหแล้วใครจะไปอ่ะพวก ใครจะไปโอเคไปก็ได้
เอาขึ้นเยอะขึ้นเยอะ
มันน่าจะเยอะ ดูทรงแล้ว
เป็นผมกดออกแล้วตึง
กดย้ำๆเดี๋ยวกูไม่ชุบเอ้ยอ่ะ
พี่ถามมึงเหรอ
ไม่ชุบแม่งเลยไหม
พี่ถามมึงเหรอ
เออ
หึ พี่ถามมึงเหรอ
โอ้ยเยอะว่ะ
พี่ตรงยาว แล้วตรงยาว
Get out of the smoke. The dog tag.
โคตรแม่ง มาคนเดียวเหรอไอ้หนุ่ม เนี่ย เนี่ย เอ้าย่อไอ้เหี้ย นี่แม่งเอาเรื่อง
โอ้ยเหี้ย
มุมมันดีกว่าพี่
เหี้ย
Holographic decoys released.
เล่นก่อนเล่นก่อนโดดมาละ
Chip terminal is almost ready.
อย่าบอกนะ
Engaging the enemy.
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะอย่าบอกนะ <laughs> มี FPS เว้ยกูอะ
จะเหนียว
ถ้าเป็นแบบสไลด์ก็โดดไล่ฟ้าด้วยนะเออ
The safe zone is collapsing.
เฟี้ยวไงไปดูโบเคนมาไปไงมึงอะ
ก่อนนี้
The revived flight will arrive in 1 minute.
ตีเมื่อกี้ที่เรายิงที่พี่ยิงหมดเลยเมื่อกี้นะ
ไม่ยิงทำไมวะ
ถามไหมว่าพี่ว่าไง ถ้ามองเพื่อนระเบิดรถรอนะ
ครับ
เป็นไรมึงเนี่ย
แล้วเพื่อนมันโกรธอะไรมาไอ้ยาชุบก็ชุบให้อะไรก็ให้ โกรธอะไรเนี่ย กูยิงก็ยิงให้มึงอะช่วยยิงกูมั่งไหมเนี่ยฮะ <laughs> ไอ้เหี้ยยิงตัวโหดก็ยิงให้ไม่บอกเลยถ้ากูไม่ยิงตัวโหดนี่มึงตายหมดนะเนี่ยกูบอกก่อนนะ เออกดมาแค่อะไรเนี่ย กูยิงแม่งกับมันอะ ยิงแม่งเลยเนี่ยกูยิงไงเนี่ยกูยิงไงเนี่ย <laughs> โกรธอะไรนะฮะโกรธอะไร ไม่กูเนี่ยโกรธอะไรมันอะโอ้ยสนายยิงไกลๆ
Your teammate.
มันเป็น ร้อวัด
รถมา
ร้อมหันตภัย ที่มันหนูขึ้นถึงแล้วได้ไง
Nearly done for.
ไปทางละเนี่ยกูว่ายิงให้เนี่ยโกรธอะไรอ่ะ <laughs> ไม่กูว่าโกรธอะไรมัน
ต้นไหนมานะ
เฮ้ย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 กลัวอะไรเนี่ย
เอาพี่
Our vehicle is about to
เฮ้ยมองมาร์กอย่า กลัวอะไรเนี่ย ดูดิมันเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรมึงเนี่ย นาน
ไปเราไปมอไซค์เดี๋ยวรอ
ๆแดดแดด
เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้แม่ง
คือสเกลฝั่งเนี้ย
Never mind.
อ๋อไป
Deployed.
เล่นควยอย่างเงี้ยอย่าเล่นนะไอ้เหี้ย
หน้าผมพี่ช้าไม่ก่อน
โอเค
ไปเผาเห็นปะ
มาไปนู่นละ น็อกหนึ่ง
Engaging the enemy.
เดี๋ยว
กดสุ่มทีว่าเจออย่างเงี้ยไม่ไหวนะ
Eliminated.
สมมติใครวะ
กูเอาลง YouTube แม่งเลยเหี้ย <laughs> ควยอ่ะ ควยอ่ะ ควยไอ้สัตว์แม่
Zone is collapsing.
ไม่ต้องตามเลยต่างคนต่างเล่นเลยเฮียไปไกลๆเลยเบอร์ 4อ่ะเอ้ยเบอร์ 3นะ <laughs> เบอร์ 4น้องมาร์กอ่ะ
The airdrop is coming.
ขอโทษมาร์คขอโทษเบอร์ 3เบอร์ 3เบอร์
ขอโทษ
3
Engaging the enemy.
สวย
Trap deployed.
ไม่ต้องยิงพวกมึงอ่ะพวกกูยิงเอง มึงก็แค่เป็นตัวประกอบเว้ย ที่ยิงรถกูเล่นอ่ะไอ้เหี้ย
Airdrop has been delivered.
รอบนี้มึงตายกูไม่ชุบอ่ะกูบอกเลย
ฉันก็อยู่ไหน สายมือคน คนแบบ300%
ว้าว
Trap deployed.
กระตุกอย่างนี้
ต้องรีบไปก่อนเพื่อจะยิงมึงต้อง airdrop คน 300%
เอาเลยพี่ ให้ผมกำลังง่วงมากระตุกกระตุก
เอาเลย ยิงได้โดน
กระตุกได้
snipe เล็งไกลๆ
พี่จอดพี่ถุง ใช่พี่ถุง
เกาะแตก
ซ้ายซ้ายก็มี
หลายตัว
ซ้ายก็สโมก
อุ้ยโอ้โห
The last revived flight will arrive
ไกลๆยิง เนี่ย 2-3 ตัว เดี๋ยวมึงดูเบอร์ 3อ่ะ
อ้อมอ้อมเป็นจุดมา
<laughs> เดี๋ยวดูเบอร์ 3เลยเดี๋ยวดูเลย 3 ล่วงกูบอกเลยกูซ้ำกูไม่ชุบ
อ๋อเจอแล้วต้นไม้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 
เลข FPR มั้งหรืออะไรเนี่ยปืนรัวๆ
พี่อ่ะ น็อกน็อกน็อก
สวย
เอาข้างหน้าเอาข้างหน้า
เกาะแตกหนึ่งตัว
เนินหน้าเนินหน้า
The safe zone is collapsing.
ฝั่งนี้ฝั่งนี้สองตัวกำลังวิ่งมา
ใช่โอเค สามละ 2 ตัววิ่งมา
ตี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 
Airdrop is coming.
ตัวฉะนั้นนึง
เกาะแตกน็อกหนึ่ง กูไม่ปล่อย กูไม่ปล่อย สวยเอ้ยไม่น็อกเหรอ
น็อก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 
สวย
แต่บนดีตัวนึง
ไอ้บนบินไปไหนไม่รู้ เฮ้ยมันเห็นแล้วไม่เห็นแล้วร้านมัน <laughs> โอ้โหแม่งไอ้เหี้ย ปาแล้วมันก็ยิงเองโอ
อื ม้
ไหวยิงแค่5ตัวไหวโอ้โหไหวยิง5ตัวไหว ชุบให้ก็ชุบให้ไอ้เหี้ยยังจะนี่ พี่ดินค้าสวัสดีครับพี่ โอ้เจอผู้เล่น toxic กับพี่แม่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผู้เล่น toxic มันแม่งไม่รู้โกรธอะไรอะพี่มันไปตายแล้วผมไปชุบพอผมชุบให้ปุ๊บมันมายิงรถเราพี่งงเฉย เอ
เอ้ยเดี๋ยวไฟอิงเน้นอยู่ไหนวะ <laughs> พี่ผมลืมดู
<laughs>
สอรี่เพื่อนว่า
เพื่อนงงอะทำไมลงตรงนี้วะ สงสัยเบอร์สองมันจะฉุนเหมือนไอ้คนนั้นเปล่า ฉุนแล้วไล่ยิงอะไล่ยิงรถอะ ผมโดนอะไรตรงนี้ก็ขึ้นรถหรือยิงรถแม่งไง
ชบช้าเปล่า
เฮ้ยพี่มันคือมันโดดลงที่อื่นแล้วมันไปน็อกอะพี่ แล้วผมก็แบบไปชุบให้อ่ะเออตามไปชุบแล้วตัวโหดทั้ง
อ๋อ เราตามไปชบ
First blood.
นั้นเลยตรงนั้นอ่ะ แล้วผมก็ยิงให้เว้ย แล้วไม่รู้มันโกรธอะไรแบบขับรถอยู่มายิงรถน้องมาร์ค
Chip terminal is almost ready.
เลยบอกเออน้องมาร์ค ลงรถก่อนมาเคลียร์มันก่อนมันว่ามันมีประกันหรือเปล่า มันบอกมันไม่มีประกันก็เลยนั่งรถมอเตอร์ไซค์ไป เป็นเรื่องเป็นราวไง
นอนขีดของไม่ได้ นั่นไงโดนแล้วล่วงไอ้มาร์คล่วงไอ้มาร์คตายรอจุบรอจุบ
Our vehicle is about to explode.
อุ้ย อุ้ยมายิงรถ
Airdrop has been delivered.
ล ง
The revived flight will arrive in 1 minute.
แต่ผมไม่คือผมไม่รู้นะเนี่ย
อยู่ไหนอะ
อยู่บนเกณฑ์ข้างล่างอะ
ข้างล่างพี่ลงมาข้างล่าง
ลองเล็งดูครับ
นู่นข้างล่างสองตัวเลยซอมอยู่
เห็นแล้ว น็อกหนึ่งโดนเฉย น็อกสองเฮ้ยกูปอ <laughs> กูปอ ตอนแรก
ตรงไหนวะพี่วิ่งไม่ทัน
มันไม่โดนเว้ยแต่มันเดินเข้าหากระสุนเฉยเลย
Enemy eliminated.
ตะพดตะพดตะพด หน้าผม
ไอ้ตัวก็มันน็อกอยู่อะ
มีตะพดอีกตัวหนึ่ง
เอาโกดอีกมี เก็บแท็ก
Engaging the enemy.
อืมโอ้ต่อข้างใน
ปอ ไอ้นี่มันปอ ไม่โปละ
เออพอหน่วงปุ๊บมึงไปเลยเต็มเลย
โอ้ไม่โปแล้วว่ะ เมื่อกี้ยังโปอยู่เลยโปหายวะโปหมดอายุเอ้ยมี
พี่ อะไรอ่ะยิงอยู่อะไร เอานะเอานะ
โดนบอกเลยโดนลงมาร์ก โดน อุ้ยระเบิดตีตี้เลย
มันตายก่อนตายที่
อ๋อมันปลา โอเคโอเคกู alert งงเลยเป้าไม่ตรงแต่แม่งแบบขยับมาหากระสุนพี่เว้ย
เป็นที่เหยียดวะ
<laughs> อย่างฮาเลย สองตัวเลยอ่ะเออใช่มันเดินใส่มันโยกโยกซ้ายโยกขวาเว้ยผมยิงไปแม่งเข้าหากระสุนเจเลย
เดินใส่กระสุน
มีตีเดียวจริงด้วย
อ๋อทั้งเกมมันมีตีเดียวอ่ะ
ไม่ใช่มันน้อยลงเรื่อย
อ่า แล้วทำอะไรทีนี้วิ่งเล่นกัน มีตีเดียวครับพี่ สภาพเอสเกตแม่งเป็นงูตกจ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 ก มันต้องเล็งเผื่อวะ เล็งตรงๆมันยิงไม่โดนเล็งเผื่อเยอะแค่ไหนก็ไม่รู้
ๆอะไรอะพี่
The safe zone is collapsing.
DL อะอะไรยิงไกลๆแบบมันต้องเล็งเผื่อป่ะแบบวิ่งออกขวาอะไรเงี้ยเผื่อใช่ไหม
เผื่อ
ยิงตรงๆมัน
เผื่อนิดนึง
ยิงตรงๆมันไม่โดนใช่ไหมแบบตรงตัว
The airdrop is coming.
แต่กระสุนไปข้างหลังอีกทีนึงตรง
ตอนมันวิ่งอยู่อะ
เราต้องวิ่งอยู่มีเผื่อนิดนึง
อ๋อเผื่อ แต่ตรงนี้ไม่ต้องเผื่ออ้าวเหี้ยไม่เผื่อแต่กูยิงไม่โดนเอง
Down. Engaging the enemy.
สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย ไปไหนครับ เฮ้ยไม่ต้องกลัวพี่น้อง พี่ถามเฉยๆว่าชื่ออะไร ไปไหนครับ
ขนลุกอยู่ว่ะ
กลัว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 
อ่ะ
กลัวกลัว
กลัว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 
กลัวกลัว
เราอยู่ปออะไรแล้ว เรา
พออะไรแล้ว
เราอยู่ปออะไรแล้ว ทำอะไรครับ เอา DL เปล่า DL เปล่า
ก็เปิดไมค์เลยพี่
DL ไม่พี่ปิดไมค์คุยเล่นเปิดไมค์เขาด่าดิ <laughs> นี่
Revived flight will arrive.
Sniper rifle here.
โอ้ยยิงไว้โอ้ยแม่นมากแม่นมาก โอ้แม่นมากโอ้โหแม่นแม่นจัดโอ้โหอยู่ไหนวะน่ะยังมองไม่เห็นโอ้อยู่นี่เหรอ แม่นแม่นสุดแม่นสุดเอาวะ เฮ้ยมาร์กหลอกหลอกเลยหลอกหลอกหลอก
Enemy spotted.
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นเฮ้ยเหล็ก อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เฮ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ยอยู่ไหนวะนะเฮ้ยมีคนยิงเฮ้ยเฮ้ย
มีคนยิงมีคนยิง
เฮ้ยมีคนยิง ใครวะนะ
Chip terminal is almost ready.
ยิงอะไรวะ นี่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 อยู่นี่อยู่นี่มันมาอยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้วอยู่เฮ้ยเฮ้ย
Enemy spotted.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนวะเฮ้ยไหนวะโอ้ยใครยิงโอ้ยโอ้ยโอ้ยหนีหนีหนีโอ้ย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 หนีหนีโอ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่สะดุ้งเลยเหรอโดนไลเทคยิงมันต้องหนีอะนะเฮ้ย
The safe zone is collapsing.
เหงาเลย
เออมันเหงาไงก็คุยเออคุยกับเขาเล่นเหงาไง
ที่ตอนแรกคนเล่นเยอะอยู่เลย
คุยเล่นคุยเล่น เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนู่นอยู่นู่นอยู่นู่น มีมันเล็งไหมเล็งไหมนู่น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  ยิงนู่นนู่นนู่น นู่นนู่นนู่น อ้าวสมองใส่ตัวเองอะ ไม่สนละ ไหนว่าเห็นมีสักตัวเลยไอเชียนี่หลอกกูนี่สมองใส่แม่งเลย สวยครับสวยสวยสวย น้องพี่ไปแล้วน้อง <laughs> พี่ไปแล้วนะครับน้อง สวัสดีครับ ยำยำ น้องเชียร์ดูหน้าตาย <laughs> น้องก็เชียร์
อืม
หน้ายังโหดเลย
<laughs>